เรื่องของพระอาจารย์ปราโมทย์นะครับก็สวนสันติธรรมตอนนี้ก็กลายเป็นพื้นที่ห่วงห้ามสำหรับสื่อมวลชน <laughs> ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าวันนี้ก็อนุญาตให้เฉพาะบรรดาลูกศิษย์ที่เข้าไปปฏิบัติธรรมเข้าไปเท่านั้นนะครับส่วนสื่อมวลชนก็ถูกกันให้อยู่ข้างนอกนะครับไม่สามารถเข้าไปได้ก็ได้แต่สังเกตการณ์นะครับก็เลยไม่ทราบว่า พระอาจารย์ปราโมทย์นั้นอยู่ที่สำนักหรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ตามในเรื่องของการตรวจสอบนะครับคุณเสนีจิตตเกษมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็ได้มีการสั่งการให้ ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะฮะโดยมีนายอำเภอศรีราชาเนี่ยเป็นประธานนะครับแล้วก็มีนิติกรนะฮะมีหลายๆฝ่ายเข้ามาช่วยเพื่อที่จะไปตรวจสอบ เหตุการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการเงินการทองนะครับเรื่องของที่ดินของสวนสันติธรรมแห่งนี้นะฮะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของพระธรรมวินัยนะครับวันนี้เนี่ยพระรัตนเมธีเจ้าวาดวัดแก้วจุฬามณีนะครับในฐานะหัวหน้าพระวินยาธิการหรือว่าตำรวจพระเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่ากรณีของพระอาจารย์ปราโมทย์ที่มีกุฏิใกล้กันกับแม่ชีอรนุชซึ่งก็เป็นอดีตภรรยาสมัยที่ยังเป็นฆราวาสเนี่ยนะครับ ไปตั้งอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยตามรายงานข่าวก็คือว่ามีการปลูกต้นไม้ทึบ
บังบังไว้
บัง นะฮะในทางวินัยเนี่ยถือว่าเป็นที่ลับตา การอยู่ในที่ลับตาสองต่อสองกับ
อืม
กับ ผู้หญิงเนี่ยนะครับกับนารีเนี่ยถือว่าสามารถที่จะปรับอาบัติได้สามอย่างนะครับตั้งแต่อาบัติอย่างเบาปาจิตตี
ครับ
ไปอย่างแรงรองจากปาราชิกก็คือสังฆาทิเศษ
อืม
แล้วก็อาบัติปาราชิกเลยนะฮะถ้าหากว่ามีอุบาสกหรือว่าคนที่พูดจาน่าเชื่อถือไปกล่าวหาด้วยอาบัติทั้งสามอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยพระสามารถที่จะปรับนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับในทางวินัย
แม้ว่าจะไม่ได้อยู่กุฏิเดียวกันนะ
แม้ใช่ครับ
อยู่บริเวณใกล้กันนะ
เพราะว่ามันเป็นที่ลับตา
ที่ลับตา
ที่ลับตากับที่ลับหู
เขาบอกว่าหน้าต่างตรงกันด้วยนะ
อืม
หน้าต่างเนี่ยปลูกปลูกออกมาเนี่ยตรงกันเลย และอย่างที่คุณกำภูบอกก็คือว่า ต้นไม้ร่มไม้มันล้อมรอบหมด
ครับ
อันนี้ไม่ได้ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหนังชีวิต หนังชีวิตวัน